คือวันนี้เค้กจะมาแกล้งบักเคนนะทุกคนแบบว่ามันเพิ่งไปเที่ยวอยู่นครมามันไปเที่ยวอยู่นครมันไปกับแฟนมันแล้วก็พี่ต่อแล้วก็พี่ไนท์มันไปด้วยกันไนท์ตัวเดียวถ่ายกี่ช่อง1 2 3 4 5 5ช่องกล้องตัวเดียว
มันมีกล้อง3ตัวไอ้ GoPro 3ตัว
GoPro มีตั้งเยอะตั้งแยะหมดแล้ว
GoPro อีก2ตัวมันก็ทำพังไม่ใช่
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
อีก2ตัวมันก็เอาไปซ่อมไม่ใช่เหรอ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
นักเลงนะ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
โอเคค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเค้กรัชชานันท์นะคะทุกคนคือแบบวันนี้จะมาเล่าอะไรให้ฟังเอ้ยไม่ใช่คือวันนี้เค้กจะมาแกล้งบักเคนนะทุกคนแบบว่ามันเพิ่งไปเที่ยวอยู่นครมามันไปเที่ยวอยู่นครมันไปกับแฟนมันแล้วก็พี่ต่อแล้วก็พี่ไนท์มันไปด้วยกันนั่นแหละประเด็นก็คือแบบว่าเค้กไม่ได้ไปด้วยไงไม่ใช่ว่ามันไม่ชวนมันชวนแล้วมันทักมามันบอกว่าไปเล่นนครไหมแต่เค้กยังไม่ตอบแชทมันแบบก็คืออารมณ์ก็คือคนเพิ่งตื่นอะแต่ว่าแผนเราวันนี้ก็คือเราอะจะไปด่ามันเว้ยจะไปด่ามันเว้ยเราจะไปด่ามันแล้วก็ไปวีนใส่มันว่าไอ้มึงไปมึงไม่ชวนกูชวนกูแค่นี้ไม่ได้เหรออะไรประมาณนี้แล้วก็จะแบบลามไปถึงแฟนด้วยแบบว่าตั้งแต่มีแฟนแล้วไม่ชวนกูนะแต่ที่จริงมันชวนแล้วแต่ว่าไม่ได้ตอบแชทมันอะไม่ได้ตอบแชทมันอะแล้วถ้ามันบอกว่าสมมติว่ามันบอกว่าเอาก็ทักมาชวนเล่นนี่อะไรวะเราก็จะบอกว่ากูไม่เห็นอยู่ไหนอะไรวันนี้ที่จริงก็คือเรายังไม่ได้อ่านแถไปว่าเฮ้ยกูยังไม่เห็นพูดอะไรคือแบบอยากรู้ว่าแบบว่าถ้ามันเจอแบบนี้มันจะรู้สึกไงแบบว่าจะทั้งเมินแล้วก็วีนใส่มันดูซิมันจะทำยังไงวีนใส่แม่งทั้งหมดเลยประเด็นก็คือยังไม่มีกล้องแล้วมันถ่ายยากมากคือต้องเอาโทรศัพท์ไปถ่ายอ่ะเพราะว่ากล้องประเขตเอาไปซ่อมวันนี้อ่ะที่มันไปเที่ยวอ่ะมันเอากล้องไปซ่อมด้วยตอนนี้ก็คือไม่มีกล้องถ่ายใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายมาดูกันว่ามันจะแบบจะพูดยังไงว่ามันจะงอนคืนหรือมันจะด่าถ้ามันด่ามันก็จะด่าประมาณว่ากูทักไปแล้วนี่ทำไมมึงไม่ตอบอ่ะกูชวนแล้วนี่อะไรประมาณนี้ไปเจอกันตอนเข้าสตูโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เค้กก็ถึงบ้านแล้วกำลังจะเข้าไปในสตูแต่ว่าไม่รู้ว่าจะขโมย GoPro ยังไงนะทุกคนเพราะว่าถ้าเอาโทรศัพท์ไปตั้งกลัวมันโป๊ะคือต้องเอา GoPro เว้ยเพราะ GoPro อะตั้งอยู่กับบักไนท์ประเด็นอะไม่รู้จะขโมยได้ไหมเฮ้ยกลัวมันถามว่ะไม่ได้ก็ต้องได้แหละเราไปเจอกันทุกคน ไปไหนมาวะ ไม่มีใครพูดกับกูเลยพุ่งไปไหนมา พุ่งไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหน
ทำไมต้องขึ้นเสียง
เออทำไมต้องขึ้นเสียงวะ
มึงอะ
กูเหรอไม่ใช่นี่
เอาแม่มา
เอาเป็น
ลำโพงยังไม่เสียบเลยก่อนเลย
สิเด้ ยามมีผู้สาวมีแฟนมาไม่เคยชวนกูหรอก
อะไร
เอออะไรถึง อย่างวะ
ไม่ต้องมาพูดกูรอตัดงานตั้งนานไม่มาสักที
ใช่ไหมนาย
คนดีขึ้นเลย
ดูเป็นคนดีขึ้นเยอะแปลกนะเนี่ย
ดูเป็นคนดีนะ
อะไร ทำไมเหรอทำไมเหรอพวกมึงอ่ะไม่ตั้งใจทำงาน ควยไปเที่ยวก็ไม่เคยชวนกูถ้ากูไปด้วยกูจะไม่พูดอะไรเลยอันนี้ไม่ชวนกู
ไม่ได้ไป
มึงตื่นยังมึงตื่นยัง
ไม่แค่มาบอกก็ยังดีปะ
เอาก็บอกแล้วไง
บอกว่า
ก็ไปนครไงไปซื้อของ
บอกตอนไหนไม่เห็นแต่ที่จริงมันชวนแล้วแต่ว่าไม่ได้ตอบแชทมันอะไม่ได้ตอบแชทมันอะเพิ่งจับโทรศัพท์เนี่ยไม่เห็นไม่รู้โอ้สัตว์ ผงสภาพ มันถ่ายแต่รูป ถามจริงพวกมึงไปไหนมา
ไปซื้อของ
หาอะไรไม่ไปเที่ยวเว้ยเขียนลง story กับแฟนแบบ มึงเอาไหนไปทิ้งไว้ที่นึงแล้วไปกับแฟนที่นึงแหมทำไมเหรอ เนี่ยมึงดูพี่ก่อยกูทำงานแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช่ไหมพี่ก่อย กูกับพี่เอาเรื่องนะเอาเรื่องกูกับพี่ก่อยรอทำงานตั้งนานแล้วพวกมึงไม่มา
ไม่ใช่แล้วนะเบิร์ด
ใช่
ก่อย องค์กรใหญ่นะ
ไอ้พวกขี้เกียจ
อะไร
มึง ไม่ต้องมาพูดกับกูไม่พูดเลย ห่วยอะไร พวกมึงทั้งหมดยกเว้นพี่ก่อยทั้งหมดทั้งทุกตัวทุกตัว พวกมึงนั่นแหละตัว
ไม่พอ
นะ
คนไหนเออพูดไม่พอเลยว่ะเอ้ย
ไม่รู้ปะมึงตอนนี้เหมือนแบบคนแย่ๆที่ไม่สนใจงาน คนแบบมึงอ่ะ
มึงพูดแต่
กูจะด่ามึงไปเที่ยวโอ้โหกล้องก็ไม่เอาไปซ่อม
ก็กูไปซ่อมกล้องอะไรวันนี้เนี่ย
ไม่มึงไม่ได้ซ่อมกล้องกูยังเห็นสภาพเดิมอยู่เลยเมื่อกี้กูทำยังแหลกอยู่เลยมึงโกหกมึงไปเที่ยว
ก็มันซ่อมไม่ได้
มึงไปไหนมึงก็ลง story ป่ะแต่วันนี้กูเห็นมึงลงแค่กับไอทีนกับแฟนมึงอะ
ถามเลยถามต่อมึงก็บอกเลย
อะไร
มึงก็บอกมันต่อ
ถามมึงอะ
ก็ไปซื้อของจริงๆแล้วก็เอากล้องไปซ่อมนั่นแหละแต่มันซ่อมไม่ได้
ไปคนละทางปะ
ไปทางเดียวกัน
ไม่
มันซ่อมไม่ได้มันต้องส่งไปกรุงเทพต้องรออีก2 อาทิตย์
แล้วมึงจะถ่ายในคลิปอะถ้าไม่มีกล้อง
โทรศัพท์มึงเอาโทรศัพท์เป็นประโยชน์สิ
เอาโทรศัพท์ถ่าย
GoPro ไง GoPro ยืม GoPro ไอ้ไนท์ไง ต่อไปนี้ก็คงใช้กล้องไอ้ไนท์ตัวเดียวถ่ายกี่ช่อง1 2 3 4 5 5ช่องกล้องตัวเดียว
มันมีกล้อง3ตัวไง GoPro 3ตัว
เออ GoPro มีตั้งเยอะตั้งแยะหมดแล้ว
GoPro อีก2ตัวมึงก็ทำพังไม่ใช่
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้าโอหังแน่จริงก็เข้ามา
หมดแล้ว
อีก2ตัวมึงก็เอาไปซ่อมไม่ใช่เหรอ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว
ตัวไหน อาจจะกล้องใหญ่ไปซ่อม
อ้าวเหรอ GoPro ไม่ได้ซ่อม
เออ
เฮ้ยกูทำตกแตกไม่ใช่เหรอ คุยเลย
กูผิดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่เปิดยังคอมมึงมาเล่นน่ะ
เออเปิดทำไม
เปิดทำไมงานไม่ทำอ่ะ
เปิดทำไมเปิดทำไมเออ
เออ
ห้องเสียงดังทำไม
เอ้ยเอ้ยมึงด่าลูกน้องกู ด่าลูกน้องกูเหรอ ว่า
ก็ไกลเป็นลูกน้องกันแล้วไหม
มึงด่าลูกน้องกูเหรอ
ก็ไกลเป็นลูกน้องกันแล้ว
มึงด่าลูกน้องกูเหรอ
ลูกน้องอันนี้ลูกน้องมึงถามเขายังว่าเขาเป็นลูกน้องหรือเปล่า
ลูกน้อง
เออลูกกระจอก
เออเขาจ่ายตังค์เขาหรือเปล่าเขาเลยว่าเป็นน้องอ่ะ
ไอ้ลูกกระจอกไอ้ลูกกระจอก
มึงถอดทองมาต่อยกับกูถอดทองต่อยกับกูไหม เก็บ
มึงไอ้ลูกกระจอกมึงไปอยู่กับอีเค้กเค้กจ่ายเงินมึงต่อไปนี้ไหน
ไม่
นะทำงานนะทำงาน
เออทำงาน
ทำงาน ทำงานทำงานทำงาน
เออไอ้เหี้ยไม่ยิ่งเหนื่อยมึงก็เอากูมาเล่น ทำอะไรเนี่ย
ไม่กูงอนจริงมึงไปนครไม่ชวนกูกูงอนจริง
เขาก็ไปซื้อของ
ค่างอน5 บาท
ไหนจกจ่าย
กูให้10 บาท
เอา
กำต้นนี่มันนำกำหยุ่ม
เอาไหม
เอา
มึงจะเอาขี้ด้วยไหม
เอาค่างอน 10 บาทค่างอน1
เอากำต้นด้วยไหมล่ะ
บาทเซ็นไว้ก็ได้9 บาทค่อยจ่ายโอ้ไหน
ไม่
โคตรเท่
ของดอ
ว้าย ว้าย ใน GoPro พวกมึงอยู่ไหน
กูอะไรของมึง ไม่รู้ ไม่รู้ตรงไหน
ไม่ GoPro อีก2 ตัวมันก็พังไม่ใช่หรอก็ต้องใช้ตัวเดียวดี5 ช่องอ่ะ5
มันมีสามตัวไอ้เค้ก
โกโปรมันมี3ตัว
อีก2 ตัวมันก็พังไม่ใช่หรอมึงดูยังมึงดูยัง
มันไม่พัง ดูแล้ว
กูดูแล้วกูดูเมื่อกี้
มึงทำตกมึงทำตก
เออ
เออมึงทำมึงเป็นคนทำตรงมึงทำพัง
ก็กูทำไงกูบอกอยู่ว่ามันพัง
เออ
ก็พังพวกมึงนั่นแหละมึงด่าพวกกู
ก็ให้มึงไปซื้อใหม่เลยไงถ้าพัง
โอ้โหขนาดทุกวันนี้กูยังใช้เงินดาวก๋วยเตี๋ยวอยู่เลย
ดาวก๋วยเตี๋ยว
มันดาวก๋วยเตี๋ยวได้ด้วยเหรอวะ
ดาวก๋วยเตี๋ยวไอ้เหี้ย
เออมันดาวยังไงวะดาวก๋วยเตี๋ยววะ
เซ็นเหรอ
ไม่เซ็นไม่เซ็น
มึงไม่สุดนะดาวก๋วยเตี๋ยวกินว่ะ
คนแบบกูไม่เซ็นดาวก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้วมึงผ่อน วันละเท่าไหร่
ปีละ1 บาท
เย็ดเคคนขายเมื่อกี้คนขาย
กูบอกได้คำเดียวครับกูเป็นคนขายนะกูจะไม่
เหี้ย คนขายหาตังค์ที่ไหน
ขายให้มึง
งวดละ 4-5 สตังค์
มาซื้อของต่อวะ
ว่าแล้วทำไมแม่กูต้องปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
มึงอย่าว่าเห็นกูไปเที่ยวอะไรมึงดูกางเกงกูก่อนกูจนแบบจนจะจัด
เออ
ว้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
อ้าว
แล้วก็ติดตามด้วยนะคะทุกคน
เออ
มึงถ่ายคลิปเหรอ
เปล่าลองกล้องเฉยๆ
ว่าแล้วทำไมไฟไม่ขึ้น
ปิดให้กูหน่อยเอ้ยกูซื้อลิปมันให้มึงด้วยเอ้ยลิปมันให้กูเนี่ยแหละแต่ว่าให้มึงใช้ด้วย
กูไปซื้อมากู
ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้
จริงจัง
เออ
ลิมันมาเลย
กูซื้อมาใช้เองแต่ว่ามึงรีวิวดิ
โอเคครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวลิปมัน
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคน
ยี่ห้ออะไรวะอะไรวะ
กูจะได้จบคลิป
ลิปไงวะลิ
เอาตัวไหนใช้ดีกว่ากันตัวไหนใช้เงิน 2,000
ปแบมบอกแบม
เออ
150
โอ๊ยปิดคลิปให้หน่อยปิดคลิปให้หน่อย
110 โอเคครับผม
มากูเป็นเอง
ถ้าชอบคลิปนี้
โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาปิด เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้มันเปิด
หำน้อย
ปิดคุยกูบอกให้ปิด
อ่ะโอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป เปิดไฟกันเลย
เอ้ยช่องขาดช่องขาด